สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับ เฉลิมชาตินำโชคอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม วันนี้วันที่ 26 เดือนเมษายน 2567 นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุป ตัวเลขให้เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมได้เอาไปพิจารณากันดูนะครับ ขอเตือนไว้ตรงนี้นะครับ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับผม ครับเราจะมาสรุป 2 ตัวข้างล่างกันนะครับผม ก็ เราจะเอาตัวที่เด่นลงมาสรุปก่อนนะครับ ให้ดูของเก่าที่เราลงไปก่อนนะครับ ว่าเราลงตัวไหนมั่ง ครับ อันนี้ก็เป็นตัวเด่นล่างนะ ว่าจะอยู่หลักสิบจะอยู่หรือเปล่าก็ เรามาลุ้นกันนะครับผม แล้วก็ไปดูตัวจับคู่กันนะครับ ว่าเราจับคู่ชุดเต็มนะมีอะไรมั่งนะครับผม โอ้ยังไม่ได้ให้ดูหน่วยล่างเลยนะครับ ต้องดูหน่วยล่างกันซะก่อนว่า มีเด่นอะไรมั่งตัวไหนมั่งนะครับผม จะได้จับคู่ชุด เต็มได้ เอาละครับ ก็เราก็ไปดูชุดเต็มกันเลยนะครับผม ครับชุดเต็มของ2ตัวล่างมาแล้วครับผม ก็ยังชุดเต็มตัวนี้เราก็ขีดเส้นสีแดงๆไว้ให้แล้วครับว่าเราเด่นตัวไหนนะ ก็ยังเป็น0525อยู่เหมือนเดิมนะครับ ชุดเด่นก็น่าจะไม่พลาดนะครับเพราะวิเคราะห์ออกมาแล้วก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับผม ชุดเด่น2ตัวล่าง พร้อมเลขเด่น เอาไปออกกำลังกายได้นะครับ ก็ตามที่ท่านชอบเลยครับ ในชุดเต็มชุดนี้ก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะแม่นมากนะครับ ชุดเต็ม ดูว่าเราเอามาขึ้นเวทีครั้งแรกจะเป็นยังไงมั่งนะครับ จะโดดลงเวทีเองหรือเปล่า หรือว่าจะ ได้ชัยโยโห่ร้องได้ชัยโยโห่เฮวกันครับผม ภาวนาอยากให้ได้ชัยโยกันนะครับ จะได้ มีเงิน หลังสงกรานต์ครับหลังปีใหม่ บางท่านก็ไปเที่ยวใช้เงินมากก็ อยากได้เงินเข้ากระเป๋ากันมั่งนะครับ ครับ ไปดูชุดสรุปชุดตัดเลยครับผม มาแล้วครับชุดสรุป สองตัวล่างครับและวางตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นขีดเส้นใต้สีแดงนะครับ ตัวเด่นคือ0นะครับออกกำลังกายได้ครับผม รองลงมาก็05นะครับ เป็นจับคู่ ให้เน้นตัวนี้นะครับ05รองลงไปก็เป็น25นะครับ25นี่กลัวว่าจะเป็นเลขดังนะครับ คงจะไม่ได้ไม่เต็มราคานะครับผม แล้วก็ตัวกัน07นะครับ07เลขนอกกระแสหน่อยครับตัวกันครับ ใครมักกลับก็กลับใครบ่มักกลับก็บ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับวางเด่นวางคู่ไว้หมดแล้วครับก็เพียงแต่มาสรุปให้ฟังว่าเราจะสรุปตัวไหนนะครับเล่นตัวไหน ขอให้เข้านะครับขอให้เข้าจะได้มีเงินใส่กระเป๋ากันนะครับ ขึ้นเวทีครั้งแรกก็ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับผม ครับคลิปนี้ก็เป็นสรุปของ2ตัวล่างนะครับ ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ครับสวัสดีครับ